สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Minecraft นะครับ ไม่ไม่ใช่เกม Minecraft เวทเกม Mini World ครับผมก็ขออภัยครับวันนี้กันเป็นแบบ Dropper หกนั่นเองนะครับผมโอเคไป ลองโหลดเลยลองโหลดเลย ต่อแป๊บหนึ่งนะครับกำลังโหลดนะครับ นี่ครับพอได้โหลดเสร็จก็กดคนเดียวเข้าไปเลยครับผมก็คือก็คือเกมนี้มันจะเป็นยังไงนะครับมันมี dropper กี่ด่านน่าสนใจใช่ไหมล่ะก็มึงแบบมันมีคงคงมีหลายด่านนะครับ น่าส่องมากเลย อ๋อมีแบบมีประมาณนี้เลยเหรอ คือมันแบบ dropper นี้ ก็จะ แล้วหนึ่งอันเราเข้าไปดูปุ๊บ ไหนล่ะ นะครับเนี่ย โอ้ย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  นี่ โอ้ยมันยากขนาดนี้ โอ้ยทำไมทำไมทำไมมันดู ดูแบบแปลก โอ้ยแหลกได้ไงกันครับเนี่ย โอ้ย โอเคไม่เป็นไร ปุ๊บโอ้โห โอ้โอ้โอ้โห มาทางเดียวก็ไม่ได้อะไรหรอกครับเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับผม โอ้โหเอาหมดยัง โอ้ย คือคุณ คนที่เขาทำแบบนี้คือแบบ แต่เขาต้องการอะไรอะถ้าแบบทำไมมันยากมากขนาดนั้น นี่อยู่ประมาณตรงนี้ เพื่ออะไร คือผมก็งงนะว่ามาเพื่ออะไรอ่ะ โอ้ย โอเคออกเลยว่าโอ้ เล่นแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะ ออกมาดีกว่า ออกไม่สนใจไม่สนใจ มันยากโอเคมีแมปอะไรน่าเล่นบ้าง อืม อีกสักอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม อืม พากัวเรนโบว์ เพราะว่าเราเราเราเล่นแบบนี้กันนะ ปากัวเรนโบว์นี่ครับวีวรชิตครับนี่ครับก็ โอเคเราเราเข้าเข้าเข้าไปเล่นกันเลยดีครับผม โอเคเราเข้ามาเล่นดูนะว่าเกมนี้เป็นยังไงและสนุกไหมถ้าไม่สนุกก็ไม่ต้องมาเล่นเกมนี้เลยนะครับ สัญญา โอเคไม่ก็อ่านหรอกปึ๊บ นี่ครับ เอาอย่างนั้นมาได้ไหมล่ะ save ไปดิครับ เรื่องนี้ง่าย แต่มันก็ดีนะ save คือทำไมเขาทำกันขนาดนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ ปึ๊บโอ้ โอ้ โอเคกินนมไปแล้วนะครับ เอาว่าเรามีหนึ่งที่หนึ่ง ที่เราจะจะไปข้างบนได้นะครับคุณผู้ชม ปึ๊บปึ๊บ นี่เราเราหล่นลาวาครับ นี่ ตายไปดิครับเกิดใหม่นี่ครับเราเกิดตรงนี้ไม่ฉลาดป่ะสองร้อยไอคิว ปึ๊บ โอ้ย ทำไมมันยากเลยออกแล้วมันไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วโอเค แล้วแล้วก็น่าจะเป็น หาแมปอะไรที่มัน แบบ เล่นได้จริงๆป่ะ อืม เนาะเราเราเราเล่นอันนี้ดูนะครับคุณผู้ชมนะ ก็เราเราเข้ามาเล่นดูนะครับโอเคเราเข้ามาเล่นดูนะครับคุณผู้ชมนี่ก็โหลดโหลดไว้มากครับเพราะว่าแมปมันนิดเดียวเองนะครับคือมันจะไม่ใหญ่มากนะครับคือ frame rate ของเกมที่ผมเล่นเนี่ย คือไปมุมมองนี่เหรอ ปึ๊บปึ๊บ คือมันก็ถ้าเป็นมุมมองนี้ก็เราไปปกติมันก็ไม่ยาก โอ้ย โอ้ย ไปแล้วไม่เล่นแล้ว โอเค เราเราลองเล่น reset map สักรอบหนึ่งนะครับผม อะไรกันครับเนี่ย reset สักรอบไม่ได้เหรอ reset ปุ๊บ อืม reset แล้วเหรอครับเนี่ย อืมน่าสนใจ map จี ที เอ เดี๋ยวเข้าไปเล่นดูนี่ คือก็มีคนเล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ map จี ที เอ นะครับโอเคเราลองเข้าไปเล่นดูนะครับ map จี ที เอ V นะครับ คือเป็นเกมที่ค่อนข้างดังอยู่แล้วนะครับ ถามว่า ผมไม่เคยเล่น จี ที เอ นะเพราะมันแบบมัน คอมไม่แรงไงเออคือคือคือผมเลยไม่เคยเล่นนะครับ คือมันเข้าไปได้ปะ อืม เกม จี ที เอ มันอยู่ตรงนี้ อะไรกันครับเนี่ย คือมันแบบจะจำลองจีดีเหรอโอเคออกไป เพื่อเพื่ออะไรโอเค กลับมา reset map สักรอบหนึ่งนะครับผม สักรอบหนึ่ง อืม รอ reset แป๊บหนึ่งนะครับผม นี่ครับนี่ครับมัน reset อยู่นะคือมันไม่แบบอะไรขึ้นมาเลยเพราะว่าคุณคุณส่วนใหญ่คนจะโหลดไปเล่นกันหมดแล้วนะครับผม โอ้ย เมื่อไหร่จะมาผมก็ไม่รู้ ซึ่งมันน่าเบื่อมากเลย คือไม่มีธีมด้วยนะครับเราก็อยากเล่นเลยก็ คอยดูครับว่ามันมีทีมอะไรที่อยากจะ คนอยากจะเล่นนะครับ ถ้าต้องเล่นทีมแบบที่ยอดเยี่ยมของคนไทย สร้างนี่ครับผมซึ่ง frame rate มันอาจจะโดดช้านิดนึงนะครับก็ต้องรอนะครับแล้วตัด เออจะตัดนี่มันเนาะ คือมันค่อนข้างช้านะ ไม่มาเฟ่ คือถ้ามันถ้ามันค้าง อย่างไรต้องขออภัยนะครับ มันเป็นอย่างนี้แล้ว โอโอเคเราเล่นแบบ ตีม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 แบบเรื่องของคนไทย ทำมันไม่ขึ้นโอเค ถ้าคุณกินก็ขอกลับสดขอกลับอืมเดี๋ยว เฮ้ยเราเราเล่นอย่างนี้ขอเป็นมันสุดท้ายนะครับ ระหว่างหนีลาวาเราเล่นเป็นแบบสุดท้ายโอเคเข้าไปเล่นกันเลย ไปปุ๊บ นี่คือเข้ามาเล่นแล้วนะครับผม frame rate อาจจะเยอะนิดนึงนะว่า เพราะว่า นี่ เกมนี้แบบแนวแนวแนวปลากวนนะครับ นี่อะไรอ่ะ คลิกอะไรอ่ะ โอเคไม่เป็นไร นี่อะไรอ่ะ โอเค คือแล้วเข้าเกมยังไงอ่ะ ก็เอาวันนี้น่าจะเป็นวันนี้กันกันอ่ะสิบห้าแล้ว โอเคคือเราต้องรอใช่ไหม สามสองหนึ่งไป โอ้หนีเราอ่ะหนี หนีมันจะไปหนีได้ไงแล้ว ปุ๊บ โอ้ย ต้องหนีน้ำแล้วว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีอะไรให้เรากิน เกมจบ ฮึม เอานะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะไม่จะจะเล่นคลิปต่อไป